ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ อะไรนะ ไม่เคยถ่ายไม่เคยถ่ายแม่จะถอยไปไหนแล้วแม่ เดี๋ยวมานี่ ขอบคุณครับมาใหม่แล้วครับแม่ ฮะ มานานแล้วใครมาโกหกหนูอ่ะ ฮะ อ๋อไม่เคยจับเลย มาใหม่รอบใหม่ใช่ไหมมารอบใหม่ ขอบคุณครับอปอข้างนี้ ครับ ขอเพลงโอเค นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะขอเพลงเลยนะฮะ กนิกาอยู่ไหนอ๋อกนิกาไม่ได้มาใช่ไหมวันนี้ กนิกาอยู่ไหน หัวใจพี่คร่ำครวญหา ทุกทุกที่ที่เราเคยใกล้ชิด มองนิดนิดยังสะกิดน้ำตา พอแล้ว มา ต่อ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  นะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานหนักนุ่งทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานควายเพลฝากนี้ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญมาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นของแผ่นเดียวกัน ปวดโหนกและยิ้มเยอะ มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาเป็นของแผ่นเดียวกัน ขอบพระคุณนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาลัยด้วยนะฮะ เปิดแมสโชว์โหนกหน่อยไหมฮะ นะครับโชว์ไปด้วยกันนะฮะ ขอบคุณครับนะ ปวดแก้มฟันคุดเหรอแม่ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะจ๊ะ นะอะไรนะฮะ เอฟ ซี ใหม่ อืมใหม่จริงป่ะ ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับเช่นกันฮะถ่ายรูปไหมฮะ โอเค ได้ครับถอดแมสไหมครับแม่ ถอดแมสไหม ไม่เอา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 เขาไม่เอา อย่าอย่าบังคับอย่าบังคับ เขาไม่เอาอย่าบังคับ อ่ะ น้อยกวักมือเรียกด้วย ขอบคุณครับ เอาอะไรมาให้ ส้ม พูดให้พูดว่าอะไรนะส้มตำปูม้าเบญจวรรณอ่า กาญจนบุรีโอเคอ่ะส้มตำปูม้าเบญจวรรณ กาญจนบุรีวันนี้ไม่ใช่การ ให้ที่เมืองทองแล้วเอาจำได้จำได้ได้กินสิขอบคุณเอาคือไม่คืนแล้วจะถ่ายรูปก่อน นี่ ส้มตำอะไรนะ ส้มตำปูม้าเบญจวรรณ ยังไม่คืนเดี๋ยวก่อนกำลังคุยกันเนี่ย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่ ส้มตำปูม้าเบญจวรรณอยู่ตรงไหนขายตรงไหน เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะเห็นแล้วเห็นแล้ว ป้ายเขียวๆโอเคโอเค ไม่ใช่ว่าขึ้นลานะไม่ใช่ป้ายใช่ไหม มองผิดป้ายเขียวๆนะ ใช่ไหมป้ายเขียวๆส้มตำปูม้าเบญจวรรณ ขายถูกป่ะขายถูกไหม ขายดีโอเค ฮะสลัดตอบได้เลยจ้ะงั้นเนี่ยบ๊ายบาย รักมากจ้ะ เด็กดี เหนื่อยนะเด็กเรา ขอบคุณครับน้ำลำไยนะขอบคุณมากเลยฮะ ฝากด้วยครับต้มตำปูม้าเบญจวรรณนะ เอาโบกมือหน่อยให้เขาเห็นหน้าแม่ค้าหน่อยนะเขาจะได้จำได้ ขอบคุณครับ เอามาต่อเลยจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ มา มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะถูกในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินกันเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวถึงคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตายแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า มันก็เลยเป็นข่าวถึงคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตายแต่วันในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทิ้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทิ้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งเธอเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทิ้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเซมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทิ้งใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาผลักใสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณครับ ขอดื่มน้ำสักนิดหนึ่งนะครับพี่ดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง ฮะ แม่ขอด้วยเอาของแม่เป็นน้ำมนต์ได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ อะไรนะอะไรนะ น้ำเปล่าพ่นออกมา แม่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสุภาพ อ๋อกำลังเดินมานั่นแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง เชิญได้เลยจ้าฟ้องหน้าว่างนะจ้า ค่อยๆเดินนะแม่นะ
พี่แดงอยู่นี่พี่แดงอยู่นี่พี่แดง
รอได้ จ้า น้องแดงน้องแดงมาเร็ว น้องแดงเลดทองเนี่ยเออ จ้า น่ารักมาก แก่แล้วแก่แล้ว อะไรนะน้องแดงสองเข็ม ไปฉีดอะไรมา ฉีดเข่าอ๋อนึกว่าฉีดโบท็อกซ์ สวยพอแล้วนะแม่นะนี่ก็สวยมากแล้ว แต่สวยมากกว่านี้เรื่องห่วง มา ยิ้ม น้องแดงโชว์เลดด้วยเลดที่ข้อมืออ่าให้มันสว่างสว่างวาบหน่อย ขอบคุณครับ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  อะไรนะ ร้องเพลงห่วงให้แม่แค่หน่อย ขอทีได้ป่ะถ่ายรูปเขาถาม ได้ได้ ให้สองที พร้อมอะไรก่อนขอบคุณครับ อ่าประชาสัมพันธ์มานะครับ อ่ะอันนี้ไง นี่จะได้มีแรงไปฉีดเข่า